ของการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับโดยที่ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามเกี่ยวกับปัญหานี้ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพและร่วมกับประชาชนนะครับไปติดตามเรื่องของการลงมติขุดลอกลำน้ำแม่กลางเพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการมอบถุงยังชีพจำนวน 3,000 ชุดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในอำเภอจอมทองที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอจอมทองเป็นประจำทุกปีจนเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าน้ำท่วมซ้ำซากเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายและส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกครอบครัว
จากนั้นได้เข้าร่วมประชุมประชาคมเพื่อลงประชามติการดำเนินการโครงการขุดลอกลำแม่น้ำกลางระยะทาง 16 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะใช้เริ่มต้นดำเนินการได้ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ โดยเบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบประมาณดำเนินการ 50 ล้านบาท ตามโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมขุดลอกลำน้ำแม่กลางร่วมกับการบริหารจัดการน้ำโครงการประตูระบายน้ำแม่สอย โดยเป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการ
สำหรับโครงการขุดลอกลำน้ำแม่กลางที่ผ่านมายังไม่เคยมีการขุดลอกมาก่อนซึ่งโครงการชลประทานเชียงใหม่ได้มีการส่องกล้องสำรวจท้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและภัยแล้งในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอจอมทองได้แก่ตำบลข่วงเปาตำบลดอยแก้วตำบลบ้านหลวงและตำบลศพเตี้ยครับ อย่างปีที่ผ่านมาก็ถือได้ว่า มีฝนตกตลอดนะครับ